สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะ อะไร
มาบอกว่าลิสาไปเที่ยวที่ไหนมามั่งคะวันนี้
ไหน
ไปเที่ยวที่ไหนมามั่งเนาะสวนอะไรคะ
ไหน ไหน
สวนต้นไม้หรือเปล่า มีต้นไม้สวยๆไหมคะ ชอบไหมคะ แล้วลิสานั่งรถลงอุโมงค์ด้วยไหมคะวันนี้ ตื่นเต้นไหมคะ อุโมงค์เป็นยังไงมั่งมืดไหม มืด น่ากลัวไหม
ไม่แน่ก็
ไม่น่ากลัวใช่ไหม วันนี้น้องลิสาได้ต้นไม้มากี่ต้นคะ
โดดเนี่ย
กี่ต้นเนาะ
ฮะ
ไหนนับนิ้วสิ นับนิ้ว นับนิ้ว 1 2 3 4 5 กี่ต้น
โดด
2 ต้น โอเค เมื่อกี้ลิสากินอะไรนะคะ
แก
อร่อยไหมคะ
โดด
มันมีรสชาติยังไงคะ
หลัง
หวาน อยากกินอีกไหมอู้ <laughs> อยากกินอีกไหม กินเกรฟอีกว่ะ ชอบใช่ไหม ให้มาม่าเอาให้ไหม งั้น bye bye ท่านผู้ชมก่อน แล้ว
เราพบกันใหม่นะคะ
ยิ้มหวานทีนึง เอ้ย
อย่าดื้อตา
ความสวยของเขาด้วยแหละพุ่งแบบพุ่งใช่สวยสวยจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาอะไร
วันนี้น้องลิสาพามาเที่ยวสวนใช่ไหมคะ
แล้วเสียก็เสียขึ้นแดง
สวนต้นบอนใช่ไหมคะ สวยไหมคะ ต้นไม้สวยไหม
<laughs>
ชอบไหมคะ ชอบต้นไม้ไหม
ชอบ
ชอบ 5 4 3 2
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาอะไร
วันนี้น้องลิสาจะไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไปเที่ยวที่สวนอะไรคะ
โดดต้นไม้
สวนต้นไม้ใช่ไหมคะ โอเค บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
แล้วยิ้มหวานด้วยค่ะ มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ยิ้มหวานทีนึง
แล้วก็ มันจะมีกอเกต สีเทาสนิม ที่ส่วนเป็นเฉยเนี่ยค่ะมาก
ไก่สำพง
อันนี้เพชรเจ็ดสีที่บอกค่ะแต่โทรมแล้วเพราะว่าเพิ่งผ่าหัวไป
อ๋อ ถ้าผ่าหัวแล้วมันจะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆบูตตัวเอง
โทรมเลยเนาะ
อย่างอันนี้เศรษฐีพันล้านอันนี้ก็ผ่าหัวไปก็โทรมเหมือนกันเดี๋ยวใบใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อีก
อีกรอบเหรอ
ปลาเมา นั่นของพี่ป่ะ
ของพี่ค่ะเก้าอี้นี่ก็ของพี่นะลูกไม่ใช่ของเรา
อืม
เกิดอะไรอ่ะ
เกือบคว่ำไง
โอ้ก็
คว่ำทั้งคนทั้งเก้าอี้เหรอ No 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 อันนี้กินนมของตัวเอง
4-5 ชิ้นแรกที่มันเป็นหัวกระป๋องให้เก็บตั้งไม้พัน
อืม
หนึ่งโตเร็วสองความสมบูรณ์ของสีจะมาก่อนเพื่อนเลยค่ะ
อืมไปเลยเหรอ
ไป
อืม
ไปดูต้นไม้สวยปะมีสีชมพูด้วยเห็นปะ
ก็สังเกตให้หยดน้ำให้มันน้อยลงที่สุด
อื
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการลดความชื้นข้างในยิ่งตัว
ม
อืม
ใบเล็กๆเนี่ยเขาคายน้ำไม่ทันมันก็จะช้ำเฉพาะหน้าฝนค่ะถ้าหน้าปกติก็ถ้ากรณีไม้ด่างเนี่ยไม้ด่างเขาจะไม่ชอบน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ
อื ม หน้าฝนอย่างนี้เนาะ
จากขอบกระถางประมาณครึ่งเซน
ครึ่งเซน
ใช่ค่ะ
เราควรแยกตู้ไหมคะอย่างนั้นถ้าเป็นไม้ด่างกับพวกไม้ป้ายหรืออะไรพวกเนี้ย
แนะนำนะคะเพราะไม้ด่างเขาจะชอบร่ม
อ๋อ
อันนี้สังเกตว่าจะเอาไม้ด่างไว้ฝั่งนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่า ปกติสแลนจะใช้อยู่ที่ 70% สีดำจะเหมาะสำหรับพวกไม้กัดสีอะค่ะ
อ่าค่ะ อืม
ก็คือสีแสงมันจะพอดีแต่ถ้าสมมติไม้ด่างเนี่ยแดดมันจัดหน่อย สายๆถึงบ่ายเนี่ยเราก็ต้องรูดสแลนอีกชั้นหนึ่ง 50%
อืม
ก็เลยเอามาไว้ร่มด้วยกัน
เดี๋ยวได้กลับไปจัดระเบียบแน่เลยตอนนี้ปนกันหมดเลยอะ
<laughs> แต่เด็ก
อ่าค่ะ
เพราะโอกาสลุ้นที่จะด่างช้ามาก
อ๋อโอเค
ค่ะถ้าเด็กมาแล้วก็ได้เลยอันนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ
อ๋อสวยเลยอะ
อืมโอ้ยสวย
รุ่นนี้แบบสวยมากรุ่นนี้สวยมาก
สวยมาก
อันนั้นด่างเหลืองด้วยค่ะ
เอานั่งดูแบบหมาๆใช่ไหมคะเอานั่งดูนั่งดู
ด่างเหลืองแบบนี้มันจะรอดไหมอะครับ
มีโอกาสค่ะมีโอกาสอยู่เพราะว่ามันเหมือนเหลืองก็คือเขียวแซมก็ช่วยกันสังเคราะห์แสงแต่ก็คือเบ่งพลังหน่อยอะไรเงี้ยค่ะลุ้นเอา
อ่า อ่าอ่า
อืม
แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยรอดแน่อย่างนี้รอดแน่ค่ะ แล้วก็
หมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็น่าจะปล่อย5ต้นอันนี้น่าจะต้นสุดท้ายแล้วค่ะ
อืมสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วก็ต้นนี้ก็คือเทพอัปสราผ่าแผลงเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ ยังไม่ได้ปล่อย
อันนี้คือกับ
กาบเล็กเทพอัปส
อืม
อ่า
ราใช่ค่ะแล้วก็ใบเขาจะยาว
อ๋อ อืม
ก็เลยจะต้องขายเป็นผ่าแผงแล้วก็อาจจะเก็บต้นนี้ไว้ตั้งแม่แล้วผ่าอีกรอบนึงเพื่อทำจำนวนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะได้ชื่อใหม่
อืม
สวยจัง ชอบมากเลยแบบ
<laughs> ขาวๆเขียวๆใช่ไหมคะ
ด่างๆขาวๆเขียว
แล้วก็ต้นนี้ชื่อเพชรนพรัตน์ต้นตะกี้ที่บอกอะค่ะ
เป็นนพรัตน์อ๋อต้นเมื่อกี้คือยังเล็กๆอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือมีดแรกของเขา ใช่ค่ะอันนี้คือมีดแรกของเขา
ๆอืม
100,000เหมือนกันป่ะครับเนี่ย
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะเปิดประมาณนั้นนะคะ
อืม
อันนี้มันสีน้ำมันเปิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยดูแล้วเพลินตามากเลย
ใช่ <laughs> อันนี้ก็ชอบแล้วก็อันนี้ไม้เมล็ดเราไม่มีเวลาแกะเลย
อ๋อนั่นคือไม้เมล็ดทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ แม่เดียวแต่ว่าพ่อคละอะค่ะ
อืม
เพื่อความหลากหลายของสายพันธุ์เราก็จะได้คัดต้นที่สวยที่สุดแล้วก็มาจดทะเบียน
อืมอืม